เชิญ เงินไทยนะคะแม่
ฮะ
ภูเขา
อ่ะไปสิป่ะ
ภูเขา
ค่ะไปเลยค่ะ
ไม่เอาเป็นภูเขาอ่ะ
ไป เดี๋ยวแม่ไป ไปเลย
พาหนูไปภูเขา
จ้ะ โอ้โหไปสิ
แม่ว่าหนูไม่เลย ยังไง
นู่นไหนต้นนี้ไม่ค่อยเยอะเนาะ นี่ไปดูต้นนี้สินะ
ตอนนี้ค่อยเธอมาก
โอ้โหนะคะบอก มีอีกไหม
นี่ไง
โอ้ไหนไปดูสิ
ยังไง แต่มันไทยยังไม่
ยังไม่นะยังไม่จับนะคะไม่เด็ดนะคะรอให้ใหญ่ก่อนตอนนี้กินไม่ได้ค่ะ
เจ๊ตอนนี้ยังไม่ถูก
ใช่แล้วกินได้ไหมคะ
นี่น้องไม่ได้ค่ะ
อ๋อกินยังไม่
เจ๊ยังไม่ใหญ่ค่ะ
โอเคกินยังไม่ได้ยังไม่ใหญ่เนาะ
ค่ะ
มีอีกไหมคะ ต้นอื่นมีอีกไหม
เนี่ย
ไหน
ต้นนี้ค่อยไม่ชอบ้
โอ มีเยอะแยะเลยเนาะ
ต้นนี้ค่อยไม่ชอบ
เยอะแยะเลย
นี่ไง
ไหน โอ้ ต้นนี้ก็มี
โอ้ย
ว้าว
ไอ้เขา
ไดโนเสาร์ไหน
ไอ้เขาอยู่นี่ไง
อ๋อภูเขานั่นเหรอ
ไอ้เขา
อืม
ไอ้เขาตัวใหญ่
จ้ะ โอ้โหดูต้นนี้สินี่
เฮ้ย
เยอะลูกเยอะมาก
เพราะว่าอันแต่อันนี้ก็ยังไม่หายเลย
ใช่ค่ะยังไม่ใหญ่เนาะ
แต่ยังเล็กเกินไป
ต้นนี้ก็มี จ้า
ที่เจอบน ถ้าน่าไปดูอีกใช่ปะ
จ้ะ จีน่าไปไหนอะ พาแม่ไปดูลำไยเหรอคะ
เนี่ย
นี่ลำไยของใครอะ
น้ำของหน้าค่ะ
ของย่า
ค่ะ
ของย่าค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ของจีน่า อ๊บเดินได้ไหม
ไม่ได้
ระวังนะเดี๋ยวมีหนามนะคะ
แหละไม่นับ
<laughs> เกือบแล้วไหมล่ะ ไหนไหนไหนดูตาหน่อยไหนดูตาไหนไหนไหน ไหนตาตา อ๋อ ต้นนี้ก็เนี่ยขนาดนี้ก็มีนะเนี่ยต้นเล็กๆต้นเล็กๆก็มีเนี่ยมีหมดเลย
นู่น หมด
นี่อันนี้ต้นเล็กนิดเดียวเอง ว้าว ต้นเล็กนิดเดียวก็มีลูกด้วย นี่ ต้นนี้อีกต้นนี้อีกต้นนี้อีกว้าว ต้นเล็กๆมีลูกแล้ว
อันนี้ต้นไทย
จ้านี่สวนลำไยของย่านะคะ
อันนี้ของนางฟ้า
อ๋อ